ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดย วางใจให้ออมสินดูแลคุณด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสิน สุขแบบไทยใช้แบบพอเพียง คนไทยชวนเที่ยววันนี้พาท่านผู้ชมมาเติมความหวานให้กับชีวิตนะคะ กับขนมหวานที่เขาเรียกกันว่า Creative Dishes นะคะ ที่โรงแรม Radisson Blu Plaza สุขุมวิท ยี่สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ที่ห้อง B Sharp นะคะเชฟโทมัสบินตรงจากอังกฤษนะคะ มาทำ Creative Dishes ให้เราเสิร์ฟเรียกว่าถึงใจคนที่ชอบความหวานและความอร่อยอย่างนุ่มนวลค่ะ เรียกได้ว่าคนที่ขาดความหวานเมื่อมาถึง B Sharp แล้วนะคะ จะหวานขึ้นในบัดดลนะคะ เพราะว่าเชฟโทมัสซึ่งบินตรงมาจากอังกฤษเนี่ยมาเสิร์ฟอาหารซึ่งเป็น Creative Dishes เนี่ยรอคุณอยู่เลย What is this name, this plate?
This is called Moon Rocks.
จะเห็นว่ามีทั้งโลก มีทั้งพระอาทิตย์ มีทั้งพระจันทร์ แล้วก็เส้นสายลายที่ให้เราเห็นเหมือนกับว่าเป็นกาแล็กซี่นะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะทานอะไรที่ Creative แบบนี้นะคะ ต้องมาที่โรงแรม Radisson Blu Plaza ค่ะ เรียกว่าถ้าคุณมาถึงแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ Moonwalk ที่คุณจะได้สัมผัสนะคะ พวกไอศครีมชีสเค้กต่างๆ ซึ่งทางเชฟโทมัสได้เตรียมเอาไว้เนี่ยก็เป็นหลากหลายจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวาเค้กชีสเค้กหรือเบอร์รี่ black and white ที่เป็นไอศครีมรสชาติต่างๆ คุณสามารถมาสัมผัสได้ค่ะ ที่สุขุมวิท ยี่สิบเจ็ด นะคะ โรงแรมเรดิสันบลูพลาซ่ากรุงเทพ กับเมนูที่หลากหลายและราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะคะท่านผู้ชมสามารถที่จะมาทานกันพร้อมกัน สี่ คนเลยนะคะ วันนี้นะคะโรงแรมเรดิสันบลูพลาซ่าเนี่ยมอบให้ สี่ จานเลย แต่ให้เดากันเข้ามานะคะว่า จานไหนที่เป็นจานที่ขายดีที่สุดนะคะ ระหว่างช็อกโกแลตลาวา Black and White หรือว่า Moon Rock ทราบคำตอบและส่งเข้ามาที่ดอกจัน สามสามหกศูนย์แปดแปด สัปดาห์หน้านะคะ มาดูกันว่ากลุ่มของท่าน สี่ คนนะคะ ใครจะเป็นผู้ที่โชคดีได้มาสัมผัสอาหารที่เป็น Creative Dishes จากเชฟโทมัสที่โรงแรม Radisson Blu Plaza สุขุมวิท ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
We look forward to welcoming you all here at the Radisson Blu Plaza, Bangkok.
Everything prepared for you, right?
Everything. Everything we prepare for you.
ร่วมสนับสนุนโดย The Wisdom Plus ศูนย์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความงาม